สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับช่องบอล Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาลงคลิปกันนะอุ๊ยใส่ยางสีขาวแต่ฟันสีเหลืองงงไหม วันนี้มากินหมูกระทะชิวๆค่ะ นี่นะคะหมูกระทะก็เป็นอย่างบ่ได้เห็นนะ
เออนั่นล่ะ
วันนี้มากับเพื่อนค่ะ เพื่อนดัดจริต
เพื่อนได้เดี๋ยวนี้
ตั้งก่อนนะ เห็นไหม ควรสวัสดด้วยเนี่ย
เฮียสับ
ควรสวัสดนะคะเพื่อนชอบบังคับให้ทำคลิปลง
ไม่มึงมันมืนมึงมัน
YouTube ค่ะ เพื่อนบอกว่าให้ได้100,000ไลค์ว่าสั้นโอ้ 100,000 sub ค่ะ
แวนวิว เออสับ
เพื่อแบบความเหมาะ เพื่อความปังก็เลย โอเคทำตามเพื่อนกันแล้วกันอยู่ร้านเจอกันหมูกระทะค่ะ ผู้ใดมาก็สามารถมาได้นะคะหนึ่งมาได้นะคะ ตรงวงเวียนคนบริจ้างดอกบอกว่าเจอ เห็นไหมคะนี่คือกินใกล้หมดแล้วนะคะหมูกำลังเป็นน้ำแข็งใสอยู่ไม่นั่งกินเพราะเป็น feel สไตล์แบบ นั่งกิน แบบเลือดแบบปังแบบยั่วใกล้ไปแล้วโมบังคับ
กวน
บอกว่าให้ฮอด100,000 sub กดเด้อกด sub พร้อม
ป้าเสียงอีโบปันอันนั้นของ
อืม
คือเวอร์แท้
กูตั้งไว้นี่เด้อสัว
เวอร์มาก
มุมกล้องอาจจะงงงป่วยป่วยงงป่วยแหงสู่
กล้องกระไรมาสั่น
เมื่อนี้เขาสิอุ้ยเออเสร็จกล้อง
ไอฮอน
เสร็จกล้องแล้วดีขึ้นตั้งเยอะเมื่อนี้สิมาบอกถึงประเด็น รักผัวเขาต้องทำยังไงคะเมื่อนี้สิมาให้คำตอบเด้อแต่เอากูถามมึงถ้าตัวมึงมาผัวเขามึงจะยังไง
ก็ได้แค่มาเขามีผัวเขามีเมียเรา
มึงบอลเลิศมึงตอบแบบนี้คือมึงบอลเลิศ
ใช่ไหม
หนึ่งเลยเท้ามาผัวเขาอันดับแรก
ตอบแบบไหน
มึงซื้อเราไปเลย
ซื้อไปมองเขาดิ
มึงจะฟาวัดลัดกูดีบ้าอันดับแรกคือมึงมาผัวเขามึงซื้อเราไปเลยโบกไงๆจากประมาณ2-3กลมเขาจะว่าเอออีนี่ใจปั๊มจะไปหาซื้อเหล้าขาวเด้อค่ะเด้อซื้อเหล้าซีเราอย่างไปซีเราแพงๆเราแบบเรื่อยๆเขาจะว่าเขามีเงินนะสิซื้อไปเลยหนูอีหลีแล้วสบจังหวะมันคันมันมักเบิ้งหมอลำมึงกอกเลยค่ะกอกลงทางนั้นมึงกระดูมึงใส่ยานอนหลับพร้อม ลากเขาวัดบันนี่เขาเมมบันนี่แค่นั้นไม่ได้มีอย่างยากดอกมากกว่าเขานั่นดึงหัวซีดขึ้นมานี่ จับทุ่มลงพื้นมึงก็เฮ็ดได้คันมึงมักเข่าลายเฮ็ดไปเลยบ่จำเป็นต้องไปน้ำมันพงน้ำมันพายดอก เสียค่าคูแพงเรานี่ล่ะสามโบกจบอยู่คิงนิ่งใส่ยานอนหลับพร้อม เสร็จบักกะดิงจะไปคิดอย่างไรคันมากกว่าเขาซุมาปรึกษากูนั่นละกันอย่าปรึกษากูดูหลายกูบ่ได้ฉลาดขนาดนั้นกูก็ปึกก็สูนี่ล่ะ ไปยังบัดนี้เอามากูจะบอกให้ฟัง มันกินหมูกระทะกับมัว มีงบพละ100 150เน้นอย่างอยู่นี่มันมีผักฟรีกับข้าวโพดฟรีมีอย่างฟรีเนาะ ตักข้าวโพดพอจะรับสิขาดทุนสู่ตักจะมาเต็มโบกเต็มจาน เน้นโพดแล้วก็เน้นผักแค่นั้น เพราะเจ้าของได้อิ่มมั้งสิแม่ แต่หมูกระทะร้านนี้เพิ่นเปย์อีหลีเพิ่นเลิศเนื้อหยังเพิ่นก็แบบเบิ่ง รักของหมูอันนี้เอาแบบฉ่ำๆเด้เขาจะไปกินสุกคัก มันสิกินบ่ทันหมูคันกินหมูกระทะสุกคักมันบ่ทันหมู นี่ราดแบบนี้แบบฉ่ำๆอันนี้เปียกกุ้งโอ้ยกินน่าเกลียดแฮงสุนี่เป่าเป่าสองเทียวิธีการหมูกระทะเป่า แล้วก็ นะ เมื่อกี้มันเป็นสั่งขี้มูกเด้มันเป็นการเป่าจากนั้นก็ อ้ำ มันสินัวก็คือเกียร์ดอกมันเป็นแบบใดก็บ่รู้มันเหมือนนัวคือเกียร์ เพื่
มาแล้วจ้า
อนเรามาแล้วค่ะ
อะไรไลฟ์สดคือแบบ
ไม่ถ่ายคลิปไงให้มันถึงแสนซับ
อ๋อ
นี่ไง
สรุปว่าถึงซ้ำ
นี่ไง นี่คือโรแมนติก
นี่ไงนี่คือ
โรแมนติวสั่งอันเอียงก่อน
โรแมนติล
สั่งหมูกระทะหรือ
เห็นไหมเห็นหน้ามึงไหม
มันย้อนแสงมากเลย
มืด
มันเอามาทางนี้ค่อยจะเห็น
มันไม่กูเรียน อุ้ยน่ากลัว
นี่นะ
นี่นะคะ
น้ำแข็งใส
โรแมนติว
เห็น เยอะมาก
ข้าวโพดกันซื้ออีกแล้ว
ต้องเฝ้ากินต้องเฝ้ากินมันเสียนั่น
ก็คืออันนี้แดงข้าวโพ
นี่นะคะข้าวโพดคือมาอีกแล้วนะคะ
ด
ขาดทุนมากค่ะ กูคิดว่าเปิดร้านหมูกระทะเด้อสูคอนเทนต์หลักไป
ฝากถึงร้านหมูกระทะ
อย่าเปิดให้พวกนี้เข้ามานะคะ
อ่ะ ปิดวอปิดวอ
ไม่ปิด
เอา
จะปิดได้ยังไงวะ
ติดตัดบอนี่หมดตัด
ไม่ตัด
ขี่ขา
ไม่มีอะไรดี
ชิวๆเหมือน
ฮะ เห็นไหม
นี่
ปากพูดผิดว่า
เฝ้ากินมันเสียหลายมึงอีหลีมันสิแสบย้ำนี่เหรอถ้ามันละลายมันก็แสบ
จูบกับฉันหน่อย
เอาจะให้กูกินยังไงวะ
ก่อนจะให้ไป
สู้มันต้อง
กินเลยนี่น้ำแข็งใส่
ขออนุญาตลอยทาลิปนิดหน่อย
เพื่อกล้องสั่งสิ
เออเพื่อความสะอาด อันนี้ก็คือ
TikTok อยากกินไก่นะคะ
ไปกดติดตามนะคะ ไม่ตรงปก
คนนี้
ตอนนี้บทตรงปกเลย
รับถ่ายรูปนะคะ
ก็มาจ้าง
ก็มาจ้างได้คือ
ก็แบบ
ชั่วโมงละ 2,000 บาทนะคะไม่จำกัดรูปไม่จำกัดรูป
ก็ถ้าแบบถ้าหล่ อคือถ่ายฟรี
รอทาปีแต่ถ้า
ไปหาหอดที่
ชะนี
ชะนีบวก2เพิ่ม2ค่ะ
เอาเพื่อน
ไม่ต้อง
ไม่ถึง
<laughs> มันเป็นเหมือนมะลิเลย
ก่อนอยู่นี่นี่นั่งเปล่า
มัน
ขาวซ้ำ
มีรสมะลินี่แหละ
ไม่มันใส่น้ำอันนั้นเนี่ยน้ำหวาน
นี่อย่างคือรถมาลี
เอา
มันเป็นรสชาติเหมือนมะลิมึงใส่มะลิเหรอ
มันใส่ แม่มันใส่น้ำหวาน
ถูเนี่ย
มึงใส่น้ำหวานใช่ไหม
มันเป็นมะลิด้วย
มึงเคยกินดอกมะลิจ้ะ
ใช่ไหม ไม่
ใช่มันเป็นหอมหอม
มันเป็นมะลิหอมๆ
เออมันเป็น
มันกิน
เพื่อ
หอม
หอมหอม
แต่งกิน
ๆไอ้สันดานนี่บ่เคยกินเอามึงแก้มกูก็เป็นแดงๆคือใหม่แดดใหม่ครีมใหม่ยัง
น้ำหวานหรือเปล่า มันแดกได้ไหนมึง
หน้าบางแต่
ไม่ อันนี้ช้อนใครยังไม่กิน
กูกินนี่ก็ได้
เอาอีกก้อนเนื้อแบบฉ่ำๆเห็นควันบ่เป่าสอนวิธีการเป่าแบบเดิม คือวิธีการเป่าแล้วดื่ม
เก่า
กินสักคำไหมคะอัมปอน ผู้ใดอยากให้รีวิวเรื่องอย่างบอกมาว่าจะเป็นตาหูจมูกปากคิ้วหรือฟันการใส่ยางสีขาวจะสิมารีวิวการใส่ยางสีขาวว่าใส่ได้สามมือเหลือง สิมาเห็นคลิป
เอาการจบการรีวิวแล้ว
จบการรีวิว
กินอีหยัง
ฮะ
กินอีหยังไว้เลี้ยง
แกงเขียวหวาน
มันเป็นแปลกๆมึง
มันเป็นมาเลยมันเป็นน้ำเชื่อมแบบน้ำติดกิน
อืม อืม
แบบโลก
อร่อยอยู่นะ แต่ว่ามันก็มีรสชาติมะลิอ่ะ
มูแต่บ่เบิดได้มีไฟมัน
สูเบิง
เอาใส่ให้มันเบิดเลย
มาลาหมูกระทะข้าวบะฟีของเพื่อนเก่าของเพื่อนข้าวของเพื่อนแน่สุดจะบอกเพื่อนจิตเก่งของเพื่อนมาเบิดส่วนมาจุ่มอยู่หมองเดียว
ยังไง ก็ว่าข้าวโพดก็ต้องสั่ง
อันเนี้ยเบิดแล้วเด้ บ่ซื้อบ่กีบต่อกินข้าวโพดนะฮะ
กินเนื้อ 100เขาปวด 300
น้ำจิ้ม น้ำจิ้มมาสั่น
ตดว่าสันมานิสูกลับบ้านยืงข้าวโพด
น้ำจิ้มมาสั่น
เจิม โบทำอันนั้นให้ใหม่หน่อยเปิดคลิป
อันไหนโอ้ยเฮ็ดไม่สุเทียนแล้วก็ได้สองคลิปนี่แล้วก็สองเฮ็ดคลิปมึงอะ
ไม่ทำไมยุคครั้งอะไรกันใช้อันเดิมอยู่เลยชื่อช่องก็ไม่ถูก
ทำนั้นบอก
ก็ยังใส่อยู่ดี
พี่นะ
เออ
มึงก็บอกกู
กูก็ยังใส่อยู่ดี
เขาเรียกว่าอะไรนะโบ อ่า
อินโทร
intro
ตั้งแต่สมัย
intro ยู
พระได้ดาดแถวคุณ
มันเลยเฮ็ดยากไงแกว่ามันเข้าไปใน Google แล้ว
จนว่าดัดแถวได้9 เดือนแล้วยังไม่ได้เปลี่ยนใหม่
ไม่ได้
อันอยุ่
อยู่
สามารถไปเข้าได้
มองอันนั้นนะ
Google บอก
หน้าสะทงอ่ะเป็นปะ
ไปเลือก intro บอก
บอกกูตัดเองใหม่หมดเลย
ไม่ ตัดเองหมดเลยเนาะ
เหลือตรงกูว่าทำ
เฮ้ยแต่มันสวยอยู่เนี่ยมึงมันสวยเราบอล
สวยแล้วเนาะ
มาไปตั้งแต่ตัดผม
บอต้องให้มันทำใหม่ทำให้ใหม่หน่อยนะ
เออเอาแบบ
ตั้งแต่ตัดผมสูง
follow me sunshine
หวีมันจะพูดแรง
มึงต้องไปกรีด
เออเอาตืดเอาแบบ
ทำไม่เป็น
แมวตัว
ตืด
ตื้อแล้วก็ใส่หนามึง
แอะ เอาไว้กูเห็นหน้ามึงแบบแอะน้ำดีกว่า
บอเรื่องตัดต่อ
ใช่เสียงแอะเนี่ย
เม่นตลก กูบอกขายสวยอยู่แล้วเพราะกูบอกสวย
ถ่ายไปก็ว่าสวย
สปอนเซอร์ลงโฆษณาได้นะคะ
อุ้ยหนาวแล้ว
ก็จะบอลเจือน
หนาวแล้ว
สปอนเซอร์ลงโฆษณาได้นะคะหนาวแล้วเหรอ
เสือต้องเสือกันหนาวล่ะ
ดู อืม
<laughs> ต้องเสือกันหนาว
เนาะ
สปอนเซอร์เสื้อบอดี้โกบสปอนเซอร์บอดี้โกบเข้าได้นะคะเคยเข้าแล้วนะมึงครั้งหนึ่งแต่ว่าเพื่อนให้แค่ส่วนลดอะไรเฉยๆแม้แต่กูก็เพื่อนให้เหมือนใส่ฟรีหรือว่าอะไรนี่แหละกูเลยไม่เอา
ให้มันนี่อาย
เอา
อีสัตว์โคตรเสียดายเลย
อ่ะ
พูดมาออก
ต่อไปเหลือหนูละ
เขาเห็นไส้ดูลาย
ไปตอนเขา
เขาทักมาว่าเห็นน้องใส่บ่อยมาสักกูก็ใส่แต่แบรนด์เดียวอีหลีละซัว แม็กก็มีแค่หน่อยๆตัว
เอามาว่าหนากูคือกบกูคิดว่า กูเคย
กบเขียวเกมกบเขียวที่มันแบบอันนี้มันจะเป็นอมยิ้มลงมาเขาก็ต้องตัดมองมันสีเหี่ยวลงมาให้กบ
เออ
ผู้ชาย
ที่มันนั่งกันสิ
มันจะเป็นแบบ
ที่มันนั่งสิแล้วมันอะไรอ่ะ
เออแล้วมันจะแลบลิ้นกินเลยมึง
มึงให้มูเบ้าแน่
กินลูกอมเหรอ
<laughs> เอาพูดค่ะอยากกินไก่
มูแล้วบ่ได้เบ้า
ไม่แบบ ผู้ชายบอกว่าผู้ชายเรียกกูว่าอูฐไหมมึง
เล็กอยู่นะ
มึงพิจารณาตัวเจ้าของในแล้ว
ก็ตอนแรกกูอะเอ๊ะ
เมาไม้หอยสั่งค่ะกับเพื่อน
ไม่เอารับไม่เอารับ
โอ้ยอีสัตว์ผิดว่ะ
เบอร์แล้ว
กูก็งงว่าแบบเอ๊ะกูต้องดีใจหรือจังไหนที่เขาเอ็นดู
เดี๋ยวเราจะแจกวาเพื่อนนะคะติดตามได้ที่ไหนคะ
เดี๋ยวว่าค่ะ
ไปที่ TikTok อยากกินไก่นะคะแล้วก็จะมีทุกอย่างอยู่ตรงนั้นเลยค่ะ
พิมพ์ไปเลยว่าอยากกินไก่นะคะคนติดตามตอนนี้น่าจะ50,000แล้วค่ะ
ใช่ค่ะ 30,000
เอา30,000เหรอ เออน้องคนนี้เรียกค่ะติดต่อ
น้องวันนี้ผู้ติดตามประมาณ
ไม่เห็นหน้าเลย
เออ
ก็ฝากด้วยนะคะก็
8 ล้านนะคะ
YouTube ชื่อแรม Channel ก็
จะเมียนพาเยอะ
ใจลงคลิปบ่อยๆกว่าเดิมนะ
พา
แต่
ฝาก
เยอะอีก
ว่าตอนนี้ลงไหม
ติดตามด้วย
ไม่รู้
ไม่ลง
ไม่ลง เข้าไปติดตาม
อีนี่ไม่ต้องหรอก
ยังเลยค่ะไม่มีอะไร
ตอนนี้ก็มีแค่
อีนี่เอาแต่
ค่ะ
500 sub
เสียงก็ได้ค่ะ
500 sub ดันให้ถึง5 ล้านหน่อย
เราซับแล้ว โอเคค่ะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามช่องบอล Channel ไว้ด้วยนะคะก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนให้เพื่อนตัด intro ให้ใหม่นะคะแต่ว่าก็ลงคลิปแบบนี้แหละค่ะแบบไม่ต้องตัดไม่ต้องแตะอะไรหรอกค่ะเพราะว่าน้องบอลลี่คิดว่าเหนื่อยมากเพราะว่าน้องบอลลี่ทำเองไม่เป็นแล้วก็ถึงทำเป็นน้องบอลลี่ก็ไม่ทำค่ะเพราะว่าน้องบอลลี่ขี้เกียจมากก็เป็นกูซื้อโน้ตบุ๊กกับ iPad มึงเห็นบอ ความขี้คร้าน
ซื้อมาตัดคลิป
เอามาถึงไหม
ที่บอกว่าซื้อกล้องเนาะเอามาถ่ายคลิปว่าซา
ได้ขายเนาะ
ถ้าอยู่ประมาณ
เจ้าเป็นฮังแมงมุมแล้ว
อาทิตย์เดียวนี่ละตัว นั่นแหละค่ะไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่จุ๊บๆโอ้